กระบี่เย้ยยุทธจักร 3 สุดยอดเกมแนว mmorpg ที่เปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรก ใครที่ยังลังเลว่าจะโหลดมาเล่นดีหรือเปล่า กดลิงก์ด้านล่างคลิปและโหลดมาเดี๋ยวนี้ไอพวกหอยทากโทษทีรุ่ยเจียเข้าสิง ซึ่งเกมกระบี่ยุทธจักร 3 ก็สามารถเล่น cross platform กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือว่า mobile ก็สามารถเล่นด้วยกันได้ แต่แนะนำนะให้เล่นบน พี ซี เพราะว่าภาพโคตรจะสวยเลยถ้าเล่นบน พี ซี เนี่ยบอกเลยว่าของดีจัดจัด <coughs> เอาเลยครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะฮะ และนี่เลยครับก็จะเป็นหน้าเลือกอาชีพหรือว่าหน้าเลือกสำนักนั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้จะมีอาชีพทั้งหมดนะครับแบ่งออกเป็นห้าธาตุซึ่งก็จะมีดินทองไม้น้ำไฟ และก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด สำนักให้เราได้เลือกอาชีพนั่นเอง เนื่องจากอาชีพมันมีเยอะผมก็จะมาไกด์นะครับว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมีจุดเด่นอะไรนะครับเอาไว้ให้คุณผู้ชมนะครับเลือกเล่นนั่นเอง เริ่มจากอาชีพแรกก่อนเลย เทียนเหลินจุดเด่นก็คือโจมตีได้รวดเร็วครับและก็รุนแรงมากๆ มีความคล่องตัวสูงมากๆครับในอาชีพนี้ และก็มีเอฟเฟกต์นะครับควบคุมแล้วก็ทำลายแนวหลังศัตรูได้ดีมากๆ ซึ่งเหมาะกับคนที่ชอบเล่น พี วี พี เลยอันนี้พรรคกระยาจกจุดเด่นของตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบแท้งกึ่ง damage โจมตีเป็นวงกว้าง สามารถทำความเสียหายได้สูง แถมถึกอีกด้วย แล้วก็สามารถควบคุมศัตรูได้หลากหลายรูปแบบนะตัวนี้ บู๊ตึง จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นสายเน้นสมดุลที่มีความถึกอยู่ประมาณนึง แล้วก็มี skill สนับสนุนทีม สามารถไปได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยครับตัวนี้ แล้วก็ถ้ายิ่งศัตรูเนี่ยมากันเยอะๆเนี่ยมาล้อมเรากันเยอะๆเนี่ยตัวนี้จะสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นด้วยสุสานโบราณ จุดเด่นของอาชีพนี้ก็คือเป็นสายควบคุมที่สามารถสร้างภาพลวงตาได้ล้างสถานะได้สลับตำแหน่งกับตัวละครได้เหมาะกับคนที่เอาไปเล่นสายป่วนนะครับตัวนี้สนับสนุนเพื่อนแล้วก็สามารถโจมตีได้รุนแรงด้วยนะเทียนหวัง ตัวนี้ชื่อเทียนหวังนะไม่ใช่อาหวังนะจุดเด่นก็คือเป็นแนวหน้าสายแทงครับเอาไว้เปิด fight สร้างก่อนแล้วก็มี skill ดึงดูดมอนให้มาโจมตีเรา แล้วก็มี skill ต้านสถานะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแท้งจ๋าๆเลยนั่นเองกระบี่ลี้ลับจุดเด่นก็คือเป็น damage แนวหน้าถ้าให้เทียบก็คล้ายๆกับตำแหน่ง fighter ที่สามารถทำ damage ได้มี skill ลด damage ลดความเสียหายผลักศัตรูให้กระเด็นถอยหลังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังมี stun อีกด้วยใครที่ชอบสาย fight วงในตึงๆมันๆเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลยเส้าหลิน จุดเด่นก็คือจะใช้การโจมตีนะครับเป็นเวทมนต์แล้วก็พร้อมล้างสถานะนะครับแล้วก็ฟื้นฟู ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันผมก็อยากลองเล่นนะเนี่ยไป๋ลู่ จุดเด่นเลยก็คือสามารถโจมตีระยะไกลได้อย่างแม่นยำนะครับมี skill ที่รุนแรงแล้วก็เป็นวงกว้างด้วย สามารถสร้างความเสียหายได้สูงสุดๆแล้วก็แถมมีความพริ้วไหวด้วยนะแต่ตัวก็ค่อนข้างดิ้มเลยตัวนี้หมื่นบุปผา ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัว sup ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตหรือว่า buff เพิ่มพลังป้องกันสนับสนุนการโจมตีระยะไกลด้วยการทำ debuff ใส่ศัตรู และอาชีพนี้เนี่ยก็ค่อนข้างถึกด้วยนะวังวารี สาย support แบบเต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการรักษาป้องกันสนับสนุนมี skill ลด damage นะครับแล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่องเหมาะกับผู้เล่นที่หัวใจ support มากๆตัวนี้ คือถ้าในทีมเรานะครับมีอาชีพนี้ได้ติดตัวไว้ บอกเลยว่าอุ่นใจแน่นอนขาดไม่ได้เลยอาชีพนี้ครับและก็มาอาชีพสุดท้ายครับฉางเกอซึ่งจุดเด่นของอาชีพนี้ก็คือเป็นสายจู่โจมและก็ควบคุมศัตรู มีความคล่องตัวสูง มี skill หลบหลีกแล้วก็ตรึงศัตรูได้เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบ combo นะครับโจมตีแล้วถอยแบบมีชั้นเชิงแบบนี้เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกเป็นยังไงฮะคุณผู้ชมทีนี้พอจะเลือกกันได้ไหมไม่อยากจะเล่นอาชีพไหนกันนะครับและซึ่งเมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเป็นผู้ชายนะครับหรือว่าผู้หญิงเดี๋ยวผมจะขอลองเล่นกระยาจกดูแล้วกันนะครับโอ้โหและนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งนะครับสิ่งที่ดีงามของเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ก็คือสามารถตกแต่งรูปหน้าได้ เนี่ยเราก็เลือกไปเลยครับว่าชอบรูปหน้าแบบไหนแต่จริงๆมันจะมีละเอียดกว่านี้อีกนะครับและนอกจากเลือกรูปหน้าได้แล้วเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยครับว่าจะเป็นสาวหรือว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะแบบนี้อันนี้จะเป็นเด็กหญิงนั่นเองนี่เลยฮะแล้วเมื่อเราเลือกรูปหน้าได้แล้วเนี่ยก็สามารถมาเลือกทรงผมต่อได้ครับทรงผมเสร็จก็จะมีโครงหน้าโอ้โหสามารถปรับโครงหน้าได้ปรับม่านตาครับอันนี้ละเอียดมากๆปรับสีของม่านตาปรับความอิ่มตัวปรับความสว่างครับเห็นไหมปรับขนาดของลูกตาก็ได้ครับนี่ครับรอบนอกรอบในมีปรับได้หมดเลยปรับดวงตาปรับคิ้วขนตาก็มีริมฝีปากนี่เลยเพิ่มความไฮไลท์ริมฝีปากเพิ่มความมันวาวเพิ่มความเงามันมี blush on ด้วยครับนี่ blush on แบบไม่ให้โป๊ะและก็นี่เลยตรงลักษณะพิเศษผมก็จะเลือกไฝนี่เรียกว่าเป็นไฝเสน่ห์นะคุณผู้ชมเพิ่มขนาดไฝนิดนึงแล้วเราก็สามารถเลือกตำแหน่งของไฝได้ครับ <laughs> ว่าจะให้มันไปอยู่ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงข้างๆตาประมาณนี้ครับอ่านี่แล้วเราก็สามารถปรับแต่งใบหน้าเพิ่มได้อีกนะไม่ว่าจะเป็นตรงคิ้วนะครับตรงตาตรงจมูกตรงปากตรงหูแต่ผมไม่แต่งเพิ่มละถ้าให้ผมแต่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยผมอาจจะใช้เวลาครึ่งวันนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับว่าเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เนี่ยในเกมจะเป็นยังไงภาพจะสวยจริงหรือเปล่าแล้วก็มีระบบอะไรนะครับที่น่าสนใจมั่งซึ่งตัวเกมเนี่ยครับจะเป็นมุมกล้องแบบ สองจุดห้าดี สามดี แล้วก็โหมดอัจฉริยะแต่ผมแนะนำนะครับให้เลือกแบบ สามดี เราจะสามารถหมุนได้ครับหมุนกล้องได้ซูมเข้าซูมออกได้อะไรแบบนี้แล้วเมื่อเราเริ่มต้นเข้าสู่ยุทธภพแห่งนี้ก็จะมี quest ให้เราได้ทำเลยครับซึ่งเป็น quest บทที่หนึ่งนั่นเองเราสามารถกดตาม quest ไปได้เลยตัวเกมเราก็จะพาเราเดินอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องวิ่งเองแล้วนี่ครับโอ้โหดูความสวยงามของเกมนี่คือภาพในเกมจริงๆนะครับโอ้โหโคตรจะสวยอันนี้ผมก็แนะนำนะครับใครมี พี ซี ก็ให้เล่นใน พี ซี นะครับเพราะบอกเลยว่าภาพใน พี ซี นี่คือสวยจริงๆและนี่ก็คืออีกหนึ่งความดีงามครับเราสามารถกดอัตโนมัติได้โดยการกดปุ่มตัว Z หรือจะคลิกก็ได้นี่มันก็จะทำการต่อสู้อัตโนมัติให้เลยครับโหดู skill โคตรสวยเป็นไงเป็น skill แบบว่าไฟโอ้แล้วมีมือปะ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 อือหือนี่มันฝ่ามือยูไรชัดๆโอเคครับเมื่อกี้ผมก็ได้ลองสร้างอีกตัวหนึ่งให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับเป็นตัวอย่างว่าแบบระบบเกมตอนสร้างตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ตัวหลักกันสักนิดหนึ่งซึ่งผมก็เล่นไปประมาณหนึ่งและประมาณเวลยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเกมมีระบบอะไรบ้างเริ่มที่ตัวละครก่อนเลยซึ่งความสงสัยของเราเนี่ยก็สามารถจะตีบวกได้นะมันจะมีโอกาสติดโอกาสแตกอยู่นะครับอย่างเช่นคลิกนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตีติดก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มพึกกดไปตีล้มเหลวครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราตีล้มเหลวเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการติดนะครับเพิ่มขึ้นกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมเจ็ดสิบบวกยี่สิบตัวนี้ยังไงก็ติดคลิกนี้อ่าเรียบร้อยซึ่งถ้าเราทำภารกิจต่างๆนะครับเดิน quest หลักไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์นะครับดีๆของสวมใส่ดีๆเนี่ยแจกเราเรื่อยๆเลยนะแล้วแน่นอนที่ขาดไม่ได้ครับของเกมนี้ก็ต้องมีแฟชั่นด้วยซึ่งแฟชั่นของเกมนี้เดี๋ยวเราจะลองซื้อใส่กันดูเริ่มจากชุดกันก่อนเลยโอ้โหเป็นไงชุดแฟชั่นโคตรจะสวยอลังการจะจัดวันนี้ชุดนี้ใส่ได้สวยมากครับผมขอซื้อเป็นชุดนี้เพราะมันกำลังลดราคาอยู่ด้วยจัดไปเลยทุกคนแล้วก็กดติดตั้งไปเลยครับโอ้โหนี่ชุดเราโอ้โหนี่เป็นไงโคตรสวยโคตรเท่พอชุดเราสวยแล้วนะครับอาวุธพิเศษเราก็ต้องสวยด้วยต้องดูอาวุธที่มันเข้ากับชุดหน่อยเฮ้ยอันนี้อาวุธปลา อันนี้อาวุธปลานี่เลยครับโอ้โหชิ้นนี้เลยเจ้าแห่งลมดาวเหนือซื้อไปและนอกจากอาวุธแล้วนะครับก็มีพาหนะให้เลือกด้วยโอ้โหดูเป็นเป็นม้านิลมังกรเลยตัวเนี้ยนี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมมีอูฐนะครับมีเฮ้ยนกขาเดียวมันจะวิ่งยังไงวะนะขาเดียวนี่ครับหรือใครชอบหนูแฮมสเตอร์ครับก็มีโอ้น่ารักมากเลยโอ้โหดูพยักพยักเป็นไงแพนด้า ใครชอบแบบไหนเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยตรงนี้ บอกเลยว่าป้ายยาสุดๆแต่แต่ละตัวนะครับน่ารักและก็สวยมากๆเลยโอ้โหดูใครโชว์ใจไหวนี่ครับก็สามารถมาเลื่อนๆดูได้นะตรงนี้ นอกจากนั้นก็จะมีพวกประดับหลังนะครับสามารถซื้อมาตกแต่งได้เหมือนกัน ประดับเอวอ่านี่ใส่ตรงเอวนะครับนี่คาดเอวประดับหัว นี่มีดอกไม้ตรงหัว มีผีเสื้อมาบิน ประดับหน้าอ่านี่ครับปิดตาเล่นก็ได้ ปิดปากก็ได้แบบนี้ บอร์ดลอย ซึ่งเกมนี้นะครับจะมีระบบในการบินด้วยเอาไว้ใช้ตอนเราบินนั่นเองครับนี่เลยความเท่ของเกมนี้หนึ่งอย่างก็คือเราสามารถกด spacebar หรือว่ากดกระโดดครับสามารถบินขึ้นไปได้ และพอเราบินขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราสามารถขี่นกบนอากาศได้ครับแบบนี้โอ้โหเป็นยังไงกระโดดแล้วขี่นกล่อนลงมาบนอากาศได้ต่อ แล้วเราก็ landing ลงมาแบบเท่ๆแบบนี้นี่ครับตาม map ก็จะมี monster นะครับให้เราแบบสามารถปล่อยฟาร์มได้ ก็จะได้ค่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้ item ต่างๆนั่นเอง ซึ่งค่าประสบการณ์เนี่ยก็จะมาเอาเวลตัวละครเรานั่นเองฮะซึ่งตอนเรา auto เนี่ยก็สามารถตั้งค่า skill ได้ด้วยนะหรือว่าจะเรียงจากหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยอยากจะใช้ skill อะไรก่อนเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้และถ้าหากว่าเรานะครับเจอผู้เล่นในเกมเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ครับตรงสันติภาพ สามารถเปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับเปิดหัวแดงในการโจมตีศัตรูหรือว่าโจมตีผู้เล่นได้ครับเป็นการเปิดโหมด พี วี พี นั่นเองครับสามารถต่อสู้กับผู้เล่นอื่นได้อย่างอิสระนะครับตรงนี้แต่ผมก็จะไม่เปิดนะผมจะเปิดตัวนี้ไว้เป็นหัวเขียวนะครับเป็นแมงวันและตัวเกมนะครับก็จะมีค่าความดี ซึ่งหมายความว่าเราไปตีคนนะครับค่าความดีของเรานะครับตัวนี้ก็จะลดลงนั่นเองและเมื่อค่าความดีของเรานะครับเป็นศูนย์จะถูกบังคับให้ถูกส่งไปยังเรือนจำนะครับหรือว่าไปเข้าคุกนั่นเองเพื่อทบทวนนะครับว่าเราทำอะไรลงไปวะเนี่ยตัวเกมก็จะมีระบบอีกหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์อาจารย์ทำภารกิจรับของร่วมกันไปได้ มีระบบกิลนะครับที่จะช่วยเพิ่มความเก่งของเรา และก็มีระบบ skill ที่สามารถเรียนรู้ได้ครับถ้าเราถึงเลเวลอย่างเช่นตอนนี้ผมถึงเลเวลยี่สิบ แล้วสามารถปลด skill นี้ได้ครับเห็นไหมก็จะได้ skill ใหม่และ skill เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะนี่ครับอัปเกรดก็จะเพิ่มความแรงเพิ่มขึ้นมีฉายาในเกมด้วยนะครับถ้าเราตั้งฉายาในเกมแบบนี้เนี่ยก็จะได้ค่า status เพิ่มด้วย แล้วก็มีออร่าครับตรงนี้ก็จะเป็นออกมาจากตัวละครเราเลย แต่ละอย่างเห็นไหมมันก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันได้ status ไม่เหมือนกันด้วยนะครับนี่มีดอกไม้ อันนี้อะไรโอ้มีแมงกระพรุนโอ้โหดูแมงกระพรุนหลากหลายสีอันนี้สวยน่ารักเอาบุปผาอภรรุ่งงามโอ้โหงามจริงจางโจฝันเป็นผีเสื้อมีผีเสื้อตัวเบลเลอร์เลยโอ้โหบินรอบตัวเราครับในเกมก็จะมีความสำเร็จนะครับเมื่อเราทำภารกิจต่างๆเสร็จเนี่ยหรือว่าเป็น achievement นะครับให้เรามารับทองได้นะครับเป็นทองในเกม มีระบบสมาคมครับสามารถ add เพื่อนได้ตรงนี้เนี่ยเพิ่มชื่อเพื่อนนะครับใส่ keyword เพื่อนแล้วก็ add เพื่อนกันได้เลยตรงนี้มี quest ต่างๆนะครับให้ได้ทำมากมายในวันแรกวันที่สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี quest ให้เราได้ทำนะครับรับของไปเรื่อยๆ มีการประมูลนะครับที่สามารถประมูลหรือว่าจะซื้อทันทีก็ได้ อย่างเช่นตอนนี้นะครับมีคนขายของอยู่ชุดนี้ใช่ไหมเราลองกดซื้อทันทีดูครับเรียบร้อย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประมูลใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีการ trade ของกันได้ด้วยนะครับซึ่งการ trade ของกันเนี่ยก็สามารถ trade ได้นะแต่ว่าต้องรอเวลยี่สิบหกก่อนตอนนี้ผมเวลไม่ถึงไงก็เลยไม่ได้ trade ให้ดูนะแต่ระบบเกมคือทำมาดีมากๆครับมีทั้งระบบ trade มีทั้งระบบประมูลนะอันนี้ระบบนี้หลายๆคนน่าจะชอบนะแล้วก็จะมีพวกรางวัลออนไลน์นะครับถ้าเราออนไลน์ครบประจำวันนี้เนี่ยก็สามารถมารับได้หมดเลยแบบนี้รางวัลเช็คอินทุกวันนะฮะรางวัลเช็คอินเจ็ดวันรางวัลระดับพลังต่อสู้รางวัลระดับยูก็มีด้วย รางวัล อี เอ็กซ์ พี ออฟไลน์ซึ่งเกมนี้นะครับสามารถปล่อยออฟไลน์ได้นะเขาจะมีการฟาร์มให้นะครับตอนเราออฟไลน์อยู่อ่านี่อย่างเช่นเรารับปกติไปตอนนี้เห็นไหมครับว่าเวลเรา up เลยนะเนี่ยและตัวเกมนะครับก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายเลยมีอะไรให้เล่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับตามเวลานะเขาก็จะมีบอกว่าเปิดเวลาหนึ่งทุ่มทุ่มครึ่งทุ่มสี่สิบห้าสองทุ่มบ้างสามทุ่มสามครึ่งสี่ครึ่งโหเป็นไงไม่ต้องกลัวเหงาเลยครับและก็จะมีจัดทีมกับเพื่อนนะครับสามารถไปลง dungeon กันได้เรียบร้อยเลยครับแล้วเมื่อเราจัดการบอสเสร็จแล้วเราก็สามารถเปิดกล่องของขวัญได้นี่นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 บอกเลยครับว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปสามารถเล่นใน พี ซี หรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเล่น cross กันได้เล่นร่วมกันได้และส่วนในวันนี้ครับผมโปรเจกต์คนตลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันนะไปละจุ๊บจุ๊บ